ลพบุรี ผู้ตรวจราชการสำนักงานนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ 1 พร้อมคณะผู้ตรวจราชการกระทรวงเดินทางมาตรวจราชการแบบบูรณาการประจำปีงบประมาณ 2566 ของจังหวัดลพบุรีรอบที่ 1 เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 นายสุวิทย์ วิจิตรโสภา ผู้ตรวจราชการสำนักงานนายกรัฐมนตรี และคณะผู้ตรวจราชการกระทรวงเขตตรวจราชการที่ 1 ได้เดินทางมาตรวจราชการตามแผนตรวจราชการแบบบูรณาการ และตรวจติดตามผลการดำเนินงานในพื้นที่ประจำปีงบประมาณ 2566 รอบที่ 1 ณ ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรี โดยมีนางเพชรรัตน์ เลิศรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภาคส่วนเอกชน และภาคประชาสังคม ให้การต้อนรับและรายงานผลการดำเนินงานตามข้อปฏิบัติราชการต่างๆ ซึ่งมีประเด็นการตรวจและติดตามผลการดำเนินงานในเรื่องการขับเคลื่อนประเด็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล ด้านการท่องเที่ยวและด้านการพัฒนาศักยภาพคนตลอดช่วงชีวิต รวมถึงการตรวจติดตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธานของศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี การตรวจติดตามการแก้ไขปัญหาสิ่งปลูกสร้างของส่วนราชการที่ใช้งบประมาณแผ่นดิน และการตรวจติดตามการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ผู้ตรวจราชการสำนักงานนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 1 กล่าวว่า การตรวจราชการในครั้งนี้ก็เพื่อจะให้ทุกกระทรวงทบวงกรมเข้าร่วมขับเคลื่อนงานนโยบายสำคัญของรัฐบาลให้สู่เป้าหมาย เกิดความสำเร็จเป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากยิ่งขึ้น หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในการประชุมในครั้งนี้ ในเวลา 13 นาฬิกา 30 นาที ผู้ตรวจราชการสำนักงานนายกรัฐมนตรี พร้อมคณะได้ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงาน และรับฟังบรรยายสรุปผลงานดำเนินงานของโครงการพัฒนาศักยภาพคนตลอดช่วงชีวิต สถานศึกษาสังกัดวิทยาลัยอาชีวศึกษา ณ วิทยาลัยสารพัดช่าง ตำบลท่าศาลา อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี จากนั้นคณะได้เดินทางต่อไปยังศูนย์เรียนรู้เครือข่ายกสิกรรมไร้สารพิษละโว้ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรตำบลท่าวุ้งอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน และรับฟังบรรยายสรุปการดำเนินงาน ซึ่งอีกทั้งเยี่ยมชมศูนย์จำหน่ายสินค้าออร์แกนิกฟาร์มเอาท์เลทชมการขึ้นต้นตาล และชมแปลงนามณีแดง และการสาธิตการทำอาหารที่ได้จากลูกตาล เช่น การยีตาล น้ำตาลสด ขนมตาล เป็นต้นนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสท์ทีวีนพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อภัยรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน